อันนี้สงกรานต์มีหยุดยาวไหมคะโยเกิร์ตสงกรานต์
อะไรนะคะ สงกรานต์
มีพักผ่อนอะไรอย่างงี้ค่ะไปไหน
พักผ่อนค่ะ ก็ก็ plan ไว้ว่าจะไปเที่ยว
ไปเที่ยวไหนเอ่ย
ไปไปที่ไหน
ไปไหน <laughs> น่าจะเป็นอิตาลีค่ะ พี่พีเคเขาอยากไปอิตาลี
ทริปนี้จะไปนานแค่ไหน
อ่า
ก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งค่ะ
อันนี้คือไปอิตาลีกับพี่พีเค
ไปกับพี่พีเคแล้วก็มีเพื่อนๆด้วยค่ะ
อันนี้เป็นใครเป็นคน request คะอยากไป
จริงๆทริปอิตาลีเนี่ยพี่พีเคอยากไปตั้งนานแล้ว แต่ว่ายังไม่มีโอกาสยังไม่ค่อยลงตัว ก็ตอนเนี้ยลงตัวที่สุดแล้วก็เลยเลือกไปช่วงนี้ค่ะ
อ่าอันนี้คือชอบแบบไปเที่ยวดื่มด่ำบรรยากาศหรืออยากจะไปช้อปปิ้ง
ได้หมดนะเอาจริงๆเอาจริงๆคือได้หมด
อ่าอ่า
แต่ว่าพี่พีเคเขาอยากอยากไปเห็นอิตาลีว่าเป็นยังไง คือเขาเคยฝันว่าแบบตอนที่เขามีเฟอร์รารี่มีซุปเปอร์คาร์อะไรเงี้ยก็อยากจะแบบไปแบบเขาอะไรประเทศต้นกำเนิดของเฟอร์รารี่เนี่ยก็ได้ไปแล้ว
ค่ะ
ทริปนี้จะมีเซอร์ไพรส์ลุ้นอะไรบ้างไหม
หนูเหรอ หนูไม่มีเซอร์ไพรส์แต่ฝั่งฝั่งหนูก็ไม่มีหรอกเออคิดว่าไม่มีนะค่ะ
เออเออ เตรียมงบไปเยอะแค่ไหนคะในการช้อปปิ้งสำหรับเราแล้ว
เตรียมงบเยอะแค่ไหนหนูหนูไม่ได้เตรียมอะไรขนาดนั้น
อ่าอ่า
เน้นเที่ยวเราเน้นเที่ยวเน้นดื่มด่ำเรื่องช้อปปิ้งอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ซีเรียสค่ะ
เพื่อนๆในวงการมีใครไปร่วมทริปไหม
ไม่มีนะคะ มีแต่เพื่อนนอกวงการ
ก็เป็นทริปที่หวานไหมคิดว่า
<laughs> เราดูละกันเนาะเราดูภาพ
อ่าอ่า ด้านของเรามีตอนนี้งานเดินแบบอย่างเดียวเลยไหม
ก็เดินแบบถ่ายแบบทั่วไปค่ะ แต่ว่าอีกสักพักหนึ่งอย่างที่น่าน่าจะเคยทราบกันแล้วว่าโยเซ็นกับทางช่องไปแล้ว
ค่ะ
ก็อีกสักแป๊บหนึ่งคงได้เห็นผลงานละครนะคะ
แสดงว่าเริ่มมีคุยบ้างแล้ว
ก็มีคุยไว้บ้างแล้วว่าจะให้ลงเรื่องไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พอจะแย้มแย้มบอกได้ยังคะ
น่าจะเคยได้ยินกันว่าเออจะได้จะได้นางทาสค่ะ ที่เป็นละครพีเรียดฟอร์มยักษ์ของช่องสามของปีนี้ ถ้าถ้าทุกอย่างไม่ผิดพลาด ก็น่าจะได้เห็นกันปีนี้ค่ะ
มีการเตรียมตัวไปเรียนแอคตง acting อะไรบ้างหรือยัง
เรียน acting เรียบร้อยแล้วค่ะกับที่ช่องเรียนจบไปแล้วนะตอนนี้ก็มีเข้าไปเวิร์กช็อปกับที่ค่ายค่ายเออพี่ปิ่นทำก็ได้เข้าไปเวิร์กช็อปกับที่ทีวีซีนบ้าง
ชอบไหมคะ
กดดันไหมคะ
ชอบไหมกดดันไหมกดดันนิดนึงเป็นละครเรื่องแรกของเราเป็นการแสดงเต็มตัวครั้งแรกของเราอะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้มันออกมาดี
ชอบไหมพอได้แบบเรียน acting อะไรอย่างเงี้ยลอง
จริงๆโยชอบศาสตร์ทางด้านนี้มาตั้งแต่ตอนเด็กๆแล้วอะค่ะแต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้ลองทำเต็มตัวอันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่มีโอกาสได้ลองทำเต็มตัว
พี่พีเคมีแนะนำมีให้กำลังใจอะไรบ้างไหมคะ
พี่พีเคเขาก็คอย support อยู่ห่างๆอะค่ะเรื่องงานเขาไม่ค่อยยุ่งเขาไม่ได้ไม่ให้ยุ่งเขาไม่ยุ่งอยู่แล้วเขาจะคอย support อยู่ห่างๆก็จะแบบเออวันนี้ไปไหนทำอะไรไปเรียน acting ไปนู่นไปนี่อะไรอย่างเงี้ยก็คอยถามไถ่
นอกจากเรื่องนี้แล้วมีเรื่องไหนที่ทาบทามมาต่อต่อเนื่องไหมคะ
เอ่อทั้งตัวโยแล้วก็ทั้งผู้ใหญ่เนี่ยอยากจะให้แบบ concentrate กับเรื่องนี้อย่างที่บอกเป็นละครเรื่องแรกเป็นการแสดงเต็มตัวครั้งแรกก็อยากจะให้เต็มที่กับเรื่องนี้ก่อน
ค่ะ ก็ต้องรอชมเนาะ
รอชมละกันค่ะอีกสักพัก
โอเคขอบคุณค่
โอเคขอบคุณ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ะ